สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาลองดูนะครับรูปร่างนะครับหน้าตานะครับแบบใกล้ๆนะครับของ GLOCK สิบเก้านะครับ Gen ห้า กระบอกนี้นะครับแล้วก็ CZ นะครับ พี สิบ เอส นะครับกระบอกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับว่า รูปร่างหน้าตาแบบใกล้ๆนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับหยิบจับถือปืนก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับปลดแมกกาซีนออกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ทำการดึง สไลด์นะครับ อ่า อ่าไม่มีลูกนะครับปืนเคลียร์นะครับแล้วก็เหนี่ยวไกครับ อ่าแล้วก็ก๊อกมั่งนะครับถอดแมกกาซีนออก ปืนเคลียร์นะครับไม่มีลูกครับ นี่นะครับทีนี้เราถอดแม็กมาแล้วเดี๋ยวเราดูแม็กกันก่อนเลยครับ สองกระบอกนี้ก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะเพราะว่าตัว GLOCK จะเป็น compact นะครับส่วนตัว CZ ตัวนี้นะครับเป็นตัว S นะครับจะเป็น subcompact นะครับจะบรรจุกระสุนได้น้อยกว่า GLOCK กระบอกนี้นะครับถ้าเกิดเป็นตัว C ก็จะบรรจุเท่ากันนะครับจะเป็นไซส์ขนาด compact เหมือนกันนะทีนี้ตัวแมกกาซีนนะครับเราดูจากตัวแมกกาซีนลิ้นของแมกกาซีนนะครับของ GLOCK จะเป็นสีส้มนะครับส่วนของ CZ นะครับจะออกเป็นสีชมพูนะครับนี่ ตัวลิ้นแมกกาซีนนะ แมกกาซีนของ GLOCK นะครับก็จะเป็นพลาสติกเลยครับ เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกโพลิเมอร์เลยแต่ว่าของ CZ เนี่ยตัวแมกกาซีนเป็นเหล็กครับ อ่าเป็นโลหะนะครับอันนี้จะเป็นเหล็กนะครับเป็นโลหะตูดก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือแมกกาซีนนะครับ แล้วทีนี้ตูดของแมกกาซีนนะครับของ CZ เนี่ยเขาจะบากไว้ครับนี่เขาจะบากไว้เพื่อลงร่องแม็กพอดีพอใส่แม็กประกบเข้าไปปุ๊บ อ่ามันก็จะเป็น เรียกว่าจะเข้าแบบพอดีสวยสวยงามครับ นี่จะไม่มีช่วงเหลือเลยก็คือสวยงามมาก ตอนใส่แมกกาซีนเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแน่นกระชับ อ่านี่ครับดังแป๊กเลยนะครับแล้วก็พอปลดแมกกาซีนออกเนี่ยแมกกาซีนก็กระโดดออกมาแบบนี้เลยนะครับสปริงเขาค่อนข้างจะทำออกมาได้ ค่อนข้างจะกระชับนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นส่วนของทางด้านแม็กของ ตัว CZ นะครับแล้วก็ส่วนของ GLOCK นะครับเขาก็จะผายบ่อไว้เฉยๆนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้บากนะครับพอเราใส่แม็กเข้าไปแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับตัวตูดแม็กก็จะลอยอยู่ แบบนี้นะครับก็จะลอยอยู่ประมาณนี้แต่ว่า ก็ปลดแม็กไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีช่องไว้ครับสำหรับข้างหลังสำหรับนิ้วเราพอเรา ปลดปุ๊บเราก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับนี่เขาจะ บากช่องเอาไว้ให้เรานะครับแต่จริงๆแล้วพอกดปุ๊บมันก็กระเด้งออกมามันก็จะหลุดออกมาครับแต่ว่าถ้าถามว่าตอนตอนผมใส่เนี่ยระหว่าง CZ กับ เอ่อ GLOCK เนี่ยผมมีความรู้สึกว่า CZ ค่อนข้างจะกระชับกว่าจะแน่นกว่านะครับ เนี่ยดูพอกดปุ๊บยังไม่ค่อยกระเด้งเลยนะครับของ GLOCK นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกครับเขาก็อาจจะออกแบบมาแบบนั้นนะครับแต่สำหรับถ้าเกิดคนชอบอะไรที่มันค่อนข้างจะแน่นๆนะครับก็ CZ ค่อนข้างจะ มีความ มีความกระชับแล้วก็ความแน่นกว่า Glock นะครับ อันนี้นะครับ แต่ตูดของ CZ นี่ไม่นิ้วไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ แต่เรากดปุ๊บแม็กกระเด้งเลยนะครับ Glock ก็ถึงเขาคงถึงได้ทำเป็น เป็นบ่อเว้าแบบนี้นะครับ เพื่อเผื่อแม็กมันไม่กระเด้งออกเราก็สามารถเอามือเข้าไปดึงได้ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ตัวปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับ สามารถย้ายได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ คือคนถนัดซ้ายและถนัดขวานะครับ ของ ปืน Glock นะครับ แล้วก็ CZ เนี่ย สามารถย้ายได้ เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ตัว โลโก้ครับ โลโก้ของ CZ เนี่ยก็จะเป็นรูปปืนเนาะอยู่ในวงกลมนะครับ นี่มีทั้งซ้ายและขวานะครับ แต่ของ Glock นี่ก็จะเขียนเป็น Glock นะครับ ด้านซ้ายส่วนด้านขวาก็จะเป็นเพจของเขานะครับ ก็จะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตัวโลโก้คำว่า Glock นะครับ ตัวนี้เนื่องจากเป็น sub compact มันก็จะสั้นกว่า ตัว compact ของ Glock นิดนึงนะครับ เพราะว่าแตกต่างกันคือตัวนี้ใส่ได้ สิบสอง นัด ตัวนี้ใส่ได้ สิบห้า นัดนะครับ ส่วนไกนะครับ ตัวเหนี่ยวไกนะครับ ของ CZ เนี่ยผมมองแล้วมันออกแนวแบบค่อนข้างจะตัดตรง นะครับ ค่อนข้างจะตัดตรงนิดนึง แต่ส่วนของ Glock เนี่ยก็จะออกเป็นแนวเว้ารับนิ้วนะครับ เป็นเป็นเว้าๆนะครับ รับนิ้วนะครับ แรงน้ำหนักเหนี่ยวไกนะครับ ของ CZ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า ปอนด์นะครับ แต่ของ Glock นี่จะอยู่ประมาณ ห้าจุดแปด ปอนด์นะครับ Glock ค่อนข้างจะหนืดกว่านะครับ ในการเหนี่ยวไกในแต่ละครั้งนะครับ ด้านซ้ายนะครับก็จะ เอ่อด้านซ้ายของ CZ นะครับ ก็จะระบุนี่ครับ CZ นะครับ เป็นโลโก้ปืน CZ พี สิบ เอส นะครับ แล้วก็ เก้าคูณสิบเก้า นะครับ มี checker ทั้งด้านหน้าและด้านหลังในการขึ้น สไลด์นะครับ ก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ตัว ค้างสไลด์ก็มีทั้ง สองด้านนะครับ ส่วนตัว Glock นะครับก็ เช่นกันนะครับ ก็มีตัวค้างสไลด์ทั้งสองด้านนะครับ ทั้งซ้ายและก็ขวานะครับ ด้านนี้นะครับโลโก้ก็จะเป็น Glock นะครับ แล้วก็ สิบเก้า นะครับ Gen ห้า นะครับ อันนี้ ผลิตที่ออสเตรียนะครับ ออสเตรียนะ แล้วก็ เก้าคูณสิบเก้า ครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม โอ เอส ก็จะมีเป็น สันสไลด์เนี่ยเขาก็จะบากมาเพื่อใส่ red dot ได้นะครับ ตัวค้างสไลด์ก็เช่นกันครับ มีซ้ายและขวา การถอดประกอบก็ ดึงย้อนถอยหลังนะครับ แล้วก็ กดลงไปนะครับ พร้อมกันนะครับ แล้วก็ปล่อยปืนก็จะสไลด์ออกด้านหน้าก็เหมือนกับตัว CZ ครับ ส่วนตัวศูนย์นะครับ ตัวศูนย์ตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ จะเป็นตัว U ครับ จะเป็นศูนย์ตัว U แต้มขาวเฉยๆนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นจุดแต้มขาวนะครับ แต่ของ CZ เนี่ยศูนย์เดิมที่เขาให้มาเนี่ย มันจะเป็น Night Sight นะครับ คือสามารถเล็งตอนกลางคืนได้นะครับ มันก็จะสะท้อนแสงนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแตกต่างกันประมาณนี้อ่า นิดนึง นะครับแต่เราก็ไปเปลี่ยนได้แหละครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเปลี่ยนอะไรนะครับอาจจะไปใส่ไฟเบอร์ออปติกอะไรแบบนี้นะครับ โครง เอ่อด้านบนนะครับด้านบนสไลด์เนี่ยก็เป็นเหล็กนะครับเหมือนกับ Glock นะครับ Glock ก็เป็นเหล็กด้านล่างก็เป็นโพลิเมอร์เหมือนกันนะครับแต่ ตรง หน้าโครงนะครับตรงเนี้ย ของของของ CZ เนี่ยก็จะเป็นสักๆหน่อยเหมือนแบบเอานิ้วขึ้นมาพักมันก็จะสักๆหน่อยนะครับทั้งซ้ายและขวาแต่ Glock เนี่ยจะไม่มีนะครับเหมือนโครงด้านล่างของ Glock เนี่ยจะจะแคบกว่า ตัว CZ นี่ค่อนข้างจะจะกว้างกว่าครับ อ่าก็จะกว้างกว่านิดนึงนะครับ ก็จะกว้างกว่านะครับ แล้วก็มิตินะครับทางด้านขวาของตัวปืนนะครับอ่ะด้านนี้ ขออภัยครับ เอ่อ เลขรหัสปืนนะครับก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ที่สันสไลด์ด้านล่างนะครับแล้วก็ตรงรังเพลิงนะครับตรงที่คัดปลอกนะครับ หมายเลขของตัวปืนนะครับแต่ส่วนของ CZ นะครับจะอยู่ที่ตรงนี้ครับก็คือที่ คัดปลอกนะครับที่รังเพลิงนี่นะครับแล้วก็ ด้านหน้าครับด้านหน้า ของก๊อกจะอยู่ตรงนี้นะแต่ของ CZ จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มจับนะครับก็จะเป็นสักๆเหมือนกันเหมือนเม็ดข้าวโพดนะครับสักๆนะครับก๊อกก็เช่นกันครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ผมก็มองว่ามันก็สวยแตกต่างกันนะครับก็สวยทั้งคู่แหละครับก๊อกก็มี checker ทั้งหน้าและหลังเหมือนกันอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมท่านใดชอบแบบไหนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อาจจะชอบยี่ห้อไหนเท่านั้นเองนะครับแต่ถามว่าการใช้นะครับ ก็จะคล้ายๆกันอยู่แล้วครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องนิ้วนะครับของก๊อกนะครับของ CZ จะจะไม่มีนะครับจะไม่เป็นนะครับจะไม่ได้จะไม่ได้เซาะร่องลงไปนะครับแต่ของก๊อกจะเป็นร่องนิ้วนะครับทั้งซ้ายและขวาก็มี ประมาณนี้ครับของรูปร่างหน้าตาของ Glock สิบเก้านะครับแล้วก็ CZ พี สิบ เอส นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับชอบกระบอกไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะครับก็คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ